วัดศรีรัตน์ ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับอนุญาตให้สร้างวัด อนุญาตให้นายงอ บุญวิรัตน์ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านสีแก้ว สร้างวัดขึ้น ณ หมู่ที่ 5 บ้านสีแก้ว ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาได้มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องตั้งวัดในพระพุทธศาสนา กระทรวงศึกษาธิการจึงประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา มีนามว่าวัดศรีรัตน์ เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2524 ปัจจุบัน พระเมธีวัชราภรณ์ รองศาสตราจารย์ดร.ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีรัตน์ ประวัติด้านการบริหาร การบริหารคณะสงฆ์ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตน์ ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด การบริหารงานด้านการศึกษา รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด วัดศรีรัตน์ สังกัดคณะสงฆ์คณะธรรมยุต เป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ในการดำเนินชีวิต เดิมมีที่ดิน เนื้อที่ 24 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา ปัจจุบันมีที่ดินเนื้อที่จำนวนกว่า 100 ไร่ โดยแบ่งเขตพื้นที่วัดเป็น 3 เขตดังนี้ 1. เขตพุทธาวาส 2. เขตสังฆาวาส และ 3. เขตฌาปนสงเคราะห์ ผลการดำเนินงานวัด ประชารัฐสร้างสุขของวัดศรีรัตน์ได้ร่วมกันทุกฝ่ายในการดำเนินการปฏิบัติตามแนวทางทั้งหมด 5 หมวดดังนี้ หมวดที่ 1 การบริหารโครงการ มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 7 ข้อ ดังนี้ วัดศรีรัตน์ได้มีการประชุมร่วมกันของทุกฝ่าย ในการแต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส อย่างเป็นรูปธรรม ได้ประกาศนโยบายการเข้าร่วมโครงการ วัด ประชารัฐสร้างสุข ซึ่งได้มีการอบรมให้ความรู้ตามหลัก 5 ส เพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการสร้างวัดสวยด้วยความสุข มีการสำรวจพื้นที่เพื่อจัดทำแผนผังวัด ชุมชน โรงเรียน และวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา โดยจะทำแผนปรับปรุงภายในวัดและชุมชน จับคู่เพื่อการพัฒนาพื้นที่ Big Cleaning Day และมีผลการสรุปผลการดำเนินงานเป็นรูปเล่ม หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ภายในวัด 9 แห่ง ผลการดำเนินกิจกรรมครอบคลุม 9 ข้อดังนี้ มีป้ายชื่อวัดศรีรัตน์บริเวณหน้าวัด และแผนผังวัด พื้นที่วัดทั้งหมด มีการจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถให้เป็นระเบียบและปลอดภัย มีระบบคลังวัสดุสงฆ์เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุม การเบิกจ่ายสิ่งของและตรวจเช็คได้อย่างรวดเร็ว ห้องน้ำสะอาด สวยงาม แยก ชายหญิง ชัดเจน และได้มีการใช้หลัก 3R ในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ทิ้งให้ถูกที่ ถูกถัง โดยมีสภาพแวดล้อมภายในวัดที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลความปลอดภัย มีการตรวจเช็คระบบไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ มีถังดับเพลิงและวิธีการใช้งาน โรงครัวจัดวางเป็นระเบียบ สะอาด ปลอดภัย มีการสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆ ภายในวัดอย่างสม่ำเสมอ หมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพ และการจัดการสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 5 ข้อดังนี้ วัดศรีรัตน์พัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์ สามเณรและชุมชน ได้พัฒนาห้องพยาบาลให้ถูกสุขลักษณะ และมีตู้ยาสามัญประจำวัด มีการส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพ ที่วัดปลอดอบายมุข สุรา บุหรี่ กัญชา ในงานบุญประเพณีต่างๆ มีการพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน ให้สะอาด ร่มรื่น เรียบร้อย สวยงาม เพื่อพัฒนาวัดศรีรัตน์ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมสุขภาพที่ดี หมวดที่ 4 การจัดการทรัพยากรวัฒนธรรม มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 5 ข้อดังนี้ วัดศรีรัตน์ได้มีการจัดทำทะเบียนทรัพย์สินวัด เพื่อเป็นฐานข้อมูล พุทธศิลปกรรมมรดกวัฒนธรรม โดยมีการร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการอนุรักษ์ บูรณะปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัด ซึ่งวัดมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในงานบุญประเพณีต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และพุทธศิลปวัฒนธรรม ภายในวัดให้เยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักและไม่สูญหาย โดยพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพุทธศิลปกรรม ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญา และหมวดที่ 5 การจัดการพื้นที่จิตใจและปัญญา มีการดำเนินกิจกรรมทั้ง 5 ข้อดังนี้ วัดศรีรัตน์ได้จัดพื้นที่ของวัดให้เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ วิถีพุทธ ร่วมกันพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิต วิถีพุทธ โดยจัดกิจกรรมตามประเพณีอีสานใน 22 ของ 14 และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อสืบสาน รักษา ต่อยอด ให้ประเพณีวัฒนธรรมดำรงอยู่สืบต่อไป อีกทั้งยังเป็นศูนย์ส่งเสริมการเจริญภาวนา วิปัสสนากรรมฐาน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวพระพุทธศาสนาให้กับเยาวชน และประชาชน การดำเนินงานโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข ตามทุกหมวดที่กล่าวมานี้ ส่งผลให้วัดศรีรัตน์ได้รับความเชื่อมั่นศรัทธา ให้วัดเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในชุมชน และทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และสืบสานงานบุญประเพณีร่วมกัน เพื่อพัฒนาสังคม ชุมชน ประเทศชาติสืบต่อไปอย่างยั่งยืน ในการดำเนินโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข วัดศรีรัตน์ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับการร่วมแรงร่วมใจ ได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้นำชุมชน ตำบล หมู่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ เพื่อพัฒนาวัดให้เข้าสู่โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ดังต่อไปนี้ค่ะ
กราบนมัสการประธานและคณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยม และประเมินผลการดำเนินงานโครงการวัดประชา รัฐ สร้างสุข หนตะวันออก ที่เคารพอย่างสูงทุกรูป กระผมนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในนามของภาครัฐ และในนามประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ระดับจังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ด ขอกราบนมัสการเรียนว่าจังหวัดร้อยเอ็ด มีวัดทั้งสองนิกายจำนวนทั้งสิ้น 1,713 แห่ง โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ขับเคลื่อนโครงการมาโดยตลอด และในปีพ.ศ. 2567 วัดศรีรัตน์ได้รับการคัดเลือกเป็นวัดต้นแบบระดับภาคของคณะสงฆ์ภาค 9 ซึ่งผ่านการประเมินเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา และเข้ารับการคัดเลือกระดับหนตะวันออกในครั้งนี้ จังหวัดร้อยเอ็ดได้ขับเคลื่อนโครงการร่วมกับคณะสงฆ์และวัดศรีรัตน์ โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการทุกระดับและมีการกำหนดนโยบายวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน ได้นำไปสู่การปฏิบัติ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการประเมินผลการดำเนินงานและนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น จังหวัดร้อยเอ็ดได้ให้การสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการดังนี้ 1. มีการมอบนโยบายในการจับคู่ระหว่างเทศบาลตำบลสีแก้ว กับวัดศรีรัตน์ ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันเช่นจิตอาสาบิ๊กคลีนนิ่ง 2. ร่วมกับวัดและชุมชนพัฒนาพื้นที่ทั้ง 9 แห่งในวัดศรีรัตน์ให้มีความสะอาดสะดวกมีมาตรฐานและปลอดภัย ร่วมกับรพสต.สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา ณ วินทราชินี บ้านสีแก้ว ตรวจสุขภาพพระภิกษุสามเณร และผู้มาปฏิบัติธรรม มีห้องพยาบาล มียาสามัญประจำวัด เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อมตามหลัก 5 ส และหลักสัปปายะ 7 4. อนุรักษ์และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรม และพุทธศิลปกรรม ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. วัดศรีรัตน์เป็นศูนย์เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ให้กับประชาชน นักเรียนนักศึกษา หน่วยงานภาครัฐเอกชน ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ โครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข ถือเป็นโครงการที่มีผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ เป็นที่ชัดเจน และสามารถขยายผลไปสู่ชุมชนสังคมอย่างยั่งยืน และเป็นโครงการที่ทำให้วัดมีความมั่นคง ชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง โดยเป้าหมายสำคัญคือ วัดสวยด้วยความสุขและสร้างวัดในใจคน ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระธรรมวชิระธีรคุณ และคณะกรรมการทุกรูปทุกท่าน ที่ได้เมตตาลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมประเมินผลโครงการในวันนี้ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอน้อมรับข้อเสนอแนะของคณะกรรมการเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาโครงการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม
กราบนมัสการและกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกรูปท่าน กระผมนายพิชยาตุลซองรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มาพร้อมกับท่านผู้ในการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด และท่านนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านคณะกรรมการว่าที่มานำเสนอผ่านทางคลิปในวันนี้เพื่อมายืนยันว่าวัดศรีรัตน์ ตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นวัดที่ผ่านกระบวนการขับเคลื่อนตามโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุขที่ดีที่สุดของจังหวัดร้อยเอ็ด ทำไมกระผมถึงบอกว่าเป็นวัดที่ผ่านกระบวนการขับเคลื่อนงานตามกระบวนการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุขที่ดีที่สุด เพราะวัดศรีรัตน์เป็นวัดต้นแบบในเรื่องของการพัฒนา นะครับ พัฒนาทั้งทางด้านสถานที่ พัฒนาทั้งด้านอาคาร สภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ และภูมิธรรม นะครับในส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 เป็นสถานที่ในการพัฒนาในเรื่องของจิตใจให้กับพี่น้องประชาชน เป็นศูนย์บ่มเพาะ คุณธรรม จริยธรรม ให้กับทายกทายิกา และที่สำคัญที่สุด วัด ประชา รัฐแห่งนี้ยังเป็นศูนย์บ่มเพาะในการจัดกิจกรรมที่สำคัญของเด็กและเยาวชน เป็นที่พื้นที่ปลอดภัยที่นักเรียนนักศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาใช้มาทำกิจกรรมได้อย่างตลอดเวลานะครับตลอดระยะเวลาที่ผมมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด1 ปีกับ 8 เดือนนะครับ ผมสามารถยืนยันต่อท่านคณะกรรมการทุกรูปท่านได้ว่า วัดศรีรัตน์นะครับได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้มีการทำกิจกรรมในการส่งเสริมตามหลักการของโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุขอย่างเป็นรูปธรรม สามารถที่จะตรวจสอบได้ในทุกรูปแบบทุกกระบวนการขั้นตอน นั้นจึงอยากจะขอเรียนท่านว่าถ้าเราร่วมกันนะครับคัดเลือกวัดศรีรัตน์ให้เป็นตัวแทนทั้งในระดับหนตะวันออกและระดับประเทศ เราจะพูดได้อย่างภาคภูมิใจว่าวัดแห่งนี้ เป็นวัดที่ มีความพร้อม เป็นวัดที่เป็นต้นแบบ และเป็นวัดที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับทุกวัดทั่วประเทศ ให้กับพี่น้องประชาชน ให้กับทุกภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนตามโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งร่วมกันไว้ ขออนุญาตกราบขอบคุณครับ
กระผมนายสมชายยาวรักษ์กำนันตำบลสีแก้ว ในฐานะผู้นำชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดศรีรัตน์ ในรูปแบบแนวคิดนำหลัก5 ส ประกอบด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สร้างเสริม และสร้างวินัย โดยการนำประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมกิจกรรมพัฒนาวัดในการทำความสะอาดรอบบริเวณวัด การมีส่วนร่วมภาคีเครือข่าย เป็นการส่งเสริมพัฒนาวัดศรีรัตน์ให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน ให้เกิดความรักความศรัทธา ในพระพุทธศาสนาให้เกิดความมั่นคง เป็นที่พึ่งทางจิตใจ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์อรทัยผลแก้ว ในนามพุทธศาสนิกชนชาวบ้านสีแก้ว รู้สึกชื่นชมปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางรัฐได้จัดโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุขขึ้น ซึ่งเป็นโครงการที่ดี ซึ่งชาวบ้านสีแก้วของเราโดยปกติธรรมชาติ พวกเราก็ให้ความร่วมมือร่วมใจในการดูแลวัด ซึ่งวัดเดิมทีวัดแห่งนี้เป็นป่าช้า หลังจากนั้นเราก็มาช่วยกันพัฒนาจนกระทั่งณปัจจุบันจะเห็นว่าวัดของเรามีความสะอาด สวยงาม แล้วก็เป็นที่พึ่งพิงของชุมชน โดยในวัดของเรามีห้องน้ำมีแสงสว่าง มีสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ประชาชนได้มาใช้ทั้ง ภาครัฐและประชาชนเป็นที่ฝึกอบรม แล้วก็เป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจของประชาชน โดยการนำของท่านพระเมธีวัชราภรณ์ซึ่งท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ทำให้วัดของเราพัฒนาจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ค่ะ